One, two, three, four.
ฉันทำจมูก3ครั้งแล้วไม่ใช่ว่าฉันเสพติดนะแต่คือก่อนหน้านั้นเราไม่พอใจเราก็ต้องหาสถานที่ที่สามารถตอบโจทย์เราได้ ก็วันนี้ก็ มาพบคุณหมอนะคะก็5เดือนแล้วกับจมูกโอเพนใช้กระดูกซี่โครงตัวเองนะคะก็รัดแกนขึ้นจมูกตรงโครงสร้างเล็กลงนะคะก็มีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รับกับรูปหน้าเรามากขึ้นเพราะว่าคุณหมอบอกว่าช่วง6เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ แกนจมูกเนี่ยจะรัดเต็มที่นะคะก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นอ่ะแล้วก็รับกับหน้าเรามากขึ้นปลายก็พุ่งขึ้นดูแหลมขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะพอใจตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าแบบชอบนะคะที่คุณหมอทำออกมาแล้วก็ตรงตามสเปคแล้วก็ยิ่งพอมันเข้าที่ทุกอย่างแล้ว ยิ่งปลายจมูกรัดแกนแล้วเราเห็นโครงสร้างจมูกที่มันชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งแบบชอบมากๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็อาจจะให้คุณหมอดูด้านในภายในโพรงจมูกว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ กังวลอย่างเดียวก็คือถ้าผ่านไป1ปีอย่างที่บอกคุณหมอว่าผ่านไป1ปีจมูกจะ drop ลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีในเรื่องของปลายจมูกที่งุ้มลงเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ที่ฉันทำจมูกไปนะคะผ่านไป1ปีเนี่ยปลายจมูกคือมันตกลงงุ้มลงอะไรเงี้ยก็จะกังวลแค่เรื่องนี้ค่ะ โหเยอะมากค่ะทั้งแต่วันแรกเลย <laughs> เขาบอกจริงๆคือหลายคนคือบอกเปลี่ยนไปเยอะมากยิ่งนะตอนนี้คือคนที่ไม่ได้เจอมาเจอเราก็จะบอกว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะมากอะไรเงี้ยไปทำอะไรมาบ้างก็จะบอกทำจมูกเลยค่ะเปลี่ยนทุกอย่างเพราะว่าในเรื่องของแบบแก้มทั้งสองฝั่งเราก่อนหน้านี้มันดึงแล้วก็ดวงตาด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทำจมูกไปก็คือเป็นแท่งเป็นสันแล้วก็ทำให้ตาดุหน้าดุแล้วก็แท่งที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะยาวด้วยแล้วรอบนี้ก็คือทำคุณหมอออกแบบให้ก็คือให้รับกับหน้าเรามากที่สุดแล้วก็ให้พุ่งตามที่เราต้องการแล้วก็ดูแบบไม่ดุเป็นหน้าแบบผู้หญิงแบบสไตล์หวานๆอะไรเงี้ยหลายคนก็ทักเยอะมากว่าจมูกอันนี้คือแบบเข้ากับหน้ามาก ฉันมองว่ามันเป็น ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะแล้วแต่ความพอใจหรือว่าความสะดวกใจของแต่ละบุคคลอันนี้ก็คือเราแบบไม่สามารถที่จะบังคับคนที่แบบแอนตี้ในส่วนตรงนี้ได้แต่ฉันอยากจะบอกในอีกมุมมองหนึ่งคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดใจลองเปิดใจดูแล้วก็เข้าอันดับแรกเลยนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือศึกษาหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็หาสถาบันหรือสถานที่ที่แบบได้รับมาตรฐานแล้วก็เป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สำคัญเลยคือคุณหมอนะคะที่สามารถเปิดใจรับฟังปัญหาที่เราต้องการแก้แล้วก็คุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะคะมีใบอนุญาตแล้วก็เป็นคุณหมอที่มีฝีมือเฉพาะด้านนะคะเราก็จะช่วยบรรเทาความกังวลหรือความแอนตี้ของเราไปได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติคนที่แบบแอนตี้แบบฉันอยากเปลี่ยนแปลงแต่ว่าฉันไม่อยากทำศัลยกรรมก็มันธรรมชาติมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงให้เราแบบดีขึ้นได้อาจจะแย่ลงเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วคนเราก็อายุเยอะขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นก็ลองเปิดใจดูค่ะก็แซนแนะนำจริงๆแนะนำเป็นที่เลอลักษณ์ เพราะว่าแซนเชื่อว่าแบบเรามีประสบการณ์จากด้านนี้มาเนาะใครอยากอันดับแรกเลยคือเรื่องของจมูกนะคะให้มาลองปรึกษาดูแล้วคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ เขาไม่เจอ อะไรอะเขาเรียกอะไรอะยังไม่พึงพอใจในสิ่งที่ทำมาหรือเปล่าก็คือยังไม่จบเหมือนแซนอย่างเงี้ยแซนทำจมูก3ครั้งแล้วไม่ใช่ว่าแซนเสพติดนะแต่คือก่อนหน้านั้นเราไม่พอใจเราก็ต้องหาสถานที่ที่สามารถตอบโจทย์เราได้เขาเรียกอะไรหาศึกษาข้อมูลแล้วใครหรือสถานที่ที่ไหนที่สามารถทำให้เราแบบจบที่นี่ได้เหมือนจมูกแซนเนี่ยก่อนหน้านี้2แท่งไม่จบก็มาจบที่เนี่ยค่ะเขาไม่ได้เรียกว่าเสพติดศัลยกรรมนะ <laughs> ถ้าอยากได้ทรงแบบแซนต้องไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยนะคะก็มาปรึกษาคุณหมอปรึกษาฟรีเนาะก็เข้ามาดูก่อนว่าอยากได้รูปแบบไหนแล้วก็หน้าเรารับกับรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแซนการันตีเลยว่าที่นี่ที่เดียวก็คือแซนก็จบที่นี่เหมือนกันสวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ
1, 2, 3, 4.